สวัสดีค่ะนักเรียนเรียนคณิตศาสตร์กับคุณครูสิริลักษณ์นามนวลนะคะ วันนี้ก็คงยังอยู่ในบทที่ 8 นะคะ ในเรื่องของการวัดปริมาตร เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือการวัดปริมาตรเป็นลิตรค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ กับกิจกรรมสนุกๆในการเรียนคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้เรามีกิจกรรมสนุกๆอะไรบ้าง ลืมแล้วหรือยังคะ ครั้งที่แล้วเราตวงของแห้งกันค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนการตวงของแห้งนะคะ วันนี้มีข้าวสารค่ะ ข้าวสารเราจะใช้กระป๋องในการตวงนะคะ มาดูค่ะว่าข้าวสารในกล่องนี้มีปริมาตรเท่าไหร่นะคะ การตวงของแห้งลืมหรือยังคะ วิธีการตวงค่ะ ตักของแห้งให้พูนนะคะ ให้พูนกระป๋องเสร็จแล้วเราก็ใช้อะไรนะคะ ใช้ไม้ปาดค่ะ ปาดให้เรียบเสมอขอบนะคะ ได้แล้วใช่ไหมคะ1กระป๋องค่ะ กระป๋องที่2นะคะ ตักให้พูนเหมือนเดิมนะคะ ตักข้าวสารจนพูนเสร็จแล้ว เราก็ใช้ไม้ปาดเหมือนเดิมค่ะ ได้ข้าวสาร2กระป๋องแล้วนะคะ ดูกระป๋องที่3ค่ะ ตวงเหมือนเดิมนะคะ ตักข้าวสารใส่กระป๋องค่ะ พูนออกมาเล็กน้อยนะคะ ปาดให้เรียบเสมอขอบค่ะ ได้ข้าวสารทั้งหมดเป็นไงคะ3กระป๋องนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าครูนวลใช้ภาชนะอื่นในการตวงล่ะคะ ได้ไหมคะ ครูนวลจะเลือกใช้ถ้วยใบนี้ในการตวงนะคะ เมื่อกี้เราตวงได้3กระป๋องแล้วใช่ไหมคะ ลองมาดูว่าแล้วถ้าใช้ถ้วยในการตวงจะได้ปริมาตรเท่าไหร่นะคะ วิธีการตวงก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็เอาข้าวสารใส่จนพูนถ้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ปาดข้าวสารให้เรียบเสมอขอบค่ะ แล้วก็เทนะคะ ถ้วยที่1ค่ะ ต่อไปค่ะ ถ้วยที่2นะคะ ตักข้าวสารให้พูนถ้วยนะคะ แล้วก็ปาด ถ้วยที่2นะคะ ต่อไปค่ะ ช่วยกันนับนะคะเด็กๆ เผื่อครูนวลจะลืมค่ะ ได้2ถ้วยแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้วยนี้เป็นถ้วยที่3นะคะ ยังเหลือข้าวสารอีกนะคะ ปาดให้เรียบเสมอขอบเหมือนเดิมนะคะ ถ้วยนี้ถ้วยที่เท่าไหร่นะคะ ถ้วยที่4ค่ะ ต่อไปค่ะ ได้4ถ้วยแล้วนะคะ พูนหรือยังเอ่ย พูนแล้วนะคะ แล้วเราก็ปาด4ถ้วยแล้วนะคะ อันนี้เป็นถ้วยที่5ค่ะ 5ถ้วยแล้วนะคะ ถ้วยที่6ค่ะ 6ถ้วยแล้วนะคะ 7ถ้วยค่ะ แต่ว่าถ้วยที่7นี้ เกือบเกือบเต็มนะคะ นี่ค่ะ เราใช้ภาชนะ2ใบในการตวงนะคะ2ชนิดก็คือใช้กระป๋องกับถ้วย เอ๊ะ เด็กๆสงสัยไหมคะว่าแล้วเราจะบอกปริมาตรของ ข้าวสารที่อยู่ในกล่องนี้ยังไงดีคะ จะบอกว่าเท่ากับ3กระป๋องหรือว่า มากกว่า6ถ้วยแต่น้อยกว่า7ถ้วยดีคะ นั่นแหละค่ะ วันนี้เรามีคำตอบนะคะ เราจะมาวัดปริมาตรของของแห้ง หรือว่าปริมาตรของของเหลวโดยใช้หน่วยที่เป็นหน่วยมาตรฐานค่ะ เพื่อที่เราจะได้บอกปริมาตรได้ตรงกันนะคะ ก่อนจะเข้าสู่กิจกรรมสนุกๆในการตวง เรามารู้จักเครื่องตวงที่มีหน่วยมาตรฐานกันค่ะ เครื่องตวงชิ้นแรกนะคะ คือตัวนี้ค่ะ ลิตรค่ะ ลิตรเราใช้สำหรับตวงของแห้งนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้วยตวงขนาด1ลิตรนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าถ้วยตวงนี้มีขนาด1ลิตร นี่ค่ะ เด็กๆสังเกตดูตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีขีดบอกระดับ1ลิตรค่ะ นี่ค่ะ ขีดที่อยู่บนสุดเลยนะคะ เขียนไว้ว่า1ลิตรนะคะ อันนี้ก็คือถ้วยตวงของเหลวขนาด1ลิตรนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้วยตวงน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ถ้วยตวงน้ำมันเชื้อเพลิงจะมีลักษณะเฉพาะก็คือตรงปากจะเป็นแหลมๆแบบนี้นะคะ ไว้สำหรับตวงน้ำมันเชื้อเพลิง และก็ง่ายในการเทน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเองนะคะ แต่เด็กๆลองสังเกตตรงนี้ค่ะ มันจะมีขีดบอกนะคะ เห็นไหมคะ ขีดบอกตรงนี้ค่ะ ว่าเป็น1ลิตรนะคะ ตรงขอบตรงนี้ค่ะ ขอบตรงนี้จะบอกว่า ถ้วยตวงน้ำมันเชื้อเพลิงขนาด1ลิตรค่ะ ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือเครื่องตวงที่มีหน่วยมาตรฐานที่เราจะใช้ในการทำกิจกรรมในวันนี้ค่ะ ต่อไปเรามาทำกิจกรรมสนุกๆในการตวงของแห้งกันค่ะ ของแห้งที่เรานำมาใช้ในการตวงวันนี้นะคะ ก็คือข้าวสารค่ะ คุณแม่บอกว่าอยากได้ข้าวสารไปใช้ในการหุง2ลิตร เราจะทำยังไงดีคะ เราต้องมาเลือกเครื่องตวง ที่มีหน่วยมาตรฐานและเหมาะสมในการตวงข้าวสารนะคะ เด็กๆคิดว่าเลือกเครื่องตวงชนิดไหนดีคะ ลิตร หรือว่า ถ้วยตวงขนาด1ลิตร หรือว่า เครื่องตวงน้ำมันเชื้อเพลิงคะ เครื่องตวงน้ำมันเชื้อเพลิงนี่คงไม่ใช่แน่นอนนะคะ เราจะเลือกลิตร หรือว่าเลือก ถ้วยตวงขนาด1ลิตรดีคะ ได้แล้วใช่ไหมคะ เราต้องเลือกอะไรคะ เลือกลิตรนะคะ เพราะว่าตวงออกมาแล้วมีหน่วยเป็นลิตรได้แน่นอนนะคะ ตวงข้าวสารค่ะ วิธีการตวงจำได้ไหมคะ ตักข้าวสารให้พูนใช่ไหมคะ พูนเลยนะคะ เสร็จแล้วเราทำไงต่อคะ แล้วเราก็ใช้ไม้ปาดนะคะ คุณนวลหาไม้ปาดแป๊บหนึ่งค่ะ ไม้ปาดอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ใช้ไม้ปาดนะคะ ให้เรียบเสมอขอบนะคะ ได้ข้าวสารแล้ว1ลิตรนะคะ เราก็มาเท ข้าวสาร1ลิตรนะคะ คุณแม่อยากได้กี่ลิตรนะคะ2ลิตรนะคะ เราได้1ลิตรแล้ว เราก็มา ตวงอีกครั้งที่2ค่ะ ใส่ข้าวสารให้พูนนะคะ พูนเสร็จแล้วก็ใช้ไม้ปาดให้เรียบเสมอขอบค่ะ ได้ข้าวสารลิตรที่2นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือเครื่องตวงมาตรฐานนะคะ ไม่ว่าจะใช้ตวงอะไรก็จะมีหน่วยเป็นลิตรนะคะ ได้ข้าวสาร2ลิตรตามที่คุณแม่ต้องการแล้วนะคะ คุณแม่ก็จะนำไปหุงต่อไปค่ะ ต่อไปเรามาดูกันว่าถ้าเกิดเราจะใช้ ลิตรในการตวง ของแห้งประเภทอื่นๆ มันจะมีอะไรบ้าง เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ข้าวสารในกระจาดนะคะ ข้าวสารในกระจาดเราใช้อะไรตวงนะคะ แน่นอนเราใช้ลิตรในการตวงนะคะ มีข้าวสารในกระจาดทั้งหมดกี่ลิตรคะ ช่วยกันนับด้วยนะคะ กี่ลิตรคะ 1นะคะ 2 3 4 5 6 7 8ค่ะ 9 10 11นะคะ มีข้าวสารในกระจาดทั้งหมด 11 ลิตรนะคะ แสดงว่าข้าวสารที่ในกระจาดมีปริมาตรเท่าไหร่คะ 11 ลิตรนั่นเองค่ะ แล้วเราตวงอย่างอื่นได้ไหมคะ ได้แน่นอนนะคะ เรามาดูว่ามีอะไรอีกนะคะ งาดำที่อยู่ในถุงค่ะ เราใช้ลิตรในการตวงนะคะ งาดำที่อยู่ในถุงมีปริมาตรเท่าไหร่บ้างเอ่ย ช่วยกันนับนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 7 ลิตรนะคะ แสดงว่า งาดำที่อยู่ในถุงมีปริมาตรกี่ลิตรคะ 7 ลิตรนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ เราใช้ลิตรในการตวง ไม่ว่าจะตวงข้าวสารหรือตวงงาดำเราก็ใช้ลิตรในการตวงนะคะ หน่วยที่ออกมาเป็นลิตรเหมือนกันนะคะ ต่อไปเรามาตวงของเหลวกันดูนะคะ ว่าของเหลวแต่ละชนิดที่เราเตรียมไว้มีปริมาตรเท่าไหร่ค่ะ นี่ค่ะ คุณแม่ทำน้ำแดงไว้ค่ะ น้ำแดงที่อยู่ในขวดนี้นะคะ ทำไว้เยอะเลย คุณแม่บอกว่าอาจจะแบ่งให้เพื่อนบ้าน1 ลิตรค่ะ เอ๊ะ แล้วเด็กๆจะเลือกเครื่องตวงชนิดไหนดีนะในการตวงของเหลวค่ะ เครื่องตวงน้ำมันเชื้อเพลิงไม่ใช่แน่นอนนะคะ หรือเราจะใช้ลิตรในการตวง ถ้าใช้ลิตรในการตวงก็อาจจะได้แต่เวลาเทมันก็อาจจะหกนะคะนั้นเราเลือกอะไรดีคะเลือกถ้วยตวงขนาด1ลิตรดีกว่านะคะเพราะว่าเห็นไหมคะที่ปากของเขาจะมีแหลมๆสำหรับตวงสำหรับเทของเหลวให้ง่ายนะคะ แล้วเราเลือกเครื่องตวงชนิดนี้ดีกว่าค่ะ แล้วเรามาตวงน้ำแดงนะคะให้เพื่อนบ้าน1ลิตรนะคะวิธีการตวง เราก็เทน้ำแดง ลงไปในถ้วยตวงนะคะ แต่ทีนี้เด็กๆสังเกตดูด้วยนะคะในถ้วยตวงมันจะมีขีดค่ะเห็นไหมคะขีดที่อยู่ข้างๆของภาชนะตวงของถ้วยตวงของเราก็จะมีขีดบอกนะคะที่ระดับ1ลิตรเห็นเลข1ใช่ไหมคะ1ลิตรคือขีดตรงนี้นะคะดังนั้นเวลาเทน้ำแดงเราต้องเทให้ถึงระดับขีดตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเทน้ำแดงกันนะคะ เด็กๆดูที่ขีดด้วยนะคะว่าถึงหรือยัง ค่อยๆเทนะคะ เห็นไหมคะถึงหรือยังคะ ใกล้แล้วนะคะ ค่อยๆเทค่ะ ถึงระดับ1ลิตรแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ เราก็จะได้น้ำแดง1ลิตรนะคะ เราก็เทน้ำแดง1ลิตรใส่ภาชนะ ที่เราจะนำไปให้เพื่อนบ้านนะคะ นี่คือน้ำแดง1ลิตรค่ะ เห็นไหมคะ การตวงไม่ยากเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการตวงด้วยถ้วยตวงนะคะที่มีหน่วยเป็นลิตรของของเหลวชนิดอื่นกันบ้างนะคะ มาดูกันค่ะตัวอย่างที่1ค่ะ มีอะไรในหม้อคะน้ำใบเตยนะคะน้ำใบเตยมีปริมาตรเท่าไหร่คะเราใช้อะไรในการตวงนะคะเราใช้ ถ้วยตวงขนาด1ลิตรนะคะตวงออกมาแล้วได้กี่ลิตรคะได้3ลิตรนะคะแสดงว่าน้ำใบเตยที่อยู่ในหม้อ มีทั้งหมดกี่ลิตรคะ3ลิตรนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเราตวงอะไรได้อีกคะ น้ำมันเชื้อเพลิงในแกลลอนนะคะน้ำมันเชื้อเพลิงในแกลลอนจำได้ไหมคะเราใช้เครื่องตวงอะไรคะ เราก็ต้องใช้ เครื่องตวงน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเองนะคะ ตวงออกมาแล้วได้ทั้งหมดกี่ลิตรคะ1 2 3 4 5ได้ทั้งหมด5ลิตรนะคะดังนั้นน้ำมันเชื้อเพลิง ในแกลลอนมีปริมาตร5ลิตรนั่นเองค่ะ ง่ายๆใช่ไหมคะ กิจกรรมสนุกๆในวันนี้ก็มาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วนะคะต่อไปเรามาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้กันดีกว่าค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราได้เรียนรู้อะไรบ้างคะ การวัดปริมาตรของสิ่งต่างๆ ที่มีหน่วยเป็นลิตรใช่ไหมคะ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นของแห้งหรือว่าเป็นของเหลว เราก็สามารถวัดปริมาตรได้ใช่ไหมคะ โดยใช้เครื่องตวงที่มีหน่วยมาตรฐานนะคะ เครื่องตวงที่มีหน่วยมาตรฐานเราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ ดังนั้นสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้มีอะไรบ้าง เรามาดูกันค่ะ การวัดปริมาตรของของเหลวหรือของแห้งที่มีหน่วยเป็นลิตรนะคะ อาจทำได้โดยใช้การตวงของเหลวหรือของแห้งนั้นด้วยลิตรนะคะ ถ้วยตวงหรือว่าเครื่องตวงน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ประเด็นที่ 2 ที่เราเรียนรู้ในวันนี้ก็คือ การตวงของเหลวหรือของแห้งนะคะ ต้องใช้เครื่องตวงที่เหมาะสมและถูกต้องนะคะ แล้วก็ต้องตวงให้ถูกวิธีด้วยนะคะ เหมือนที่เราเลือกเมื่อกี้นี้นะคะ สำหรับวันนี้เด็กๆทุกคนทำดีมากเลยค่ะ กลับบ้านอย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะทำการบ้านทบทวนบทเรียนบ่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
ก็จบไปนะคะในเรื่องของการวัดปริมาตรเป็นลิตรนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้า 68 ถึง 69 นะคะแล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ